เอาสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับ
ครับผมครับ
ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง YouTube
ช่อง Jo Joe Channel ครับคือเขาครับ
โจโจ้ Channel ครับ คือเก่ามือนี้อยู่กับ
จ่าโจ้ Channel ครับ
<laughs> ผมนะครับพี่น้องจ้าทีมนะครับอ่ะมื้อนี้นะครับ พี่น้องพาพี่พน้องมากินซอยจุอีกแล้วนะครับ พี่น้องมื้อนี้ได้เนื้อมาจากไสหัวหน้า
จุคือเก่าตลาดมีตลาดมื้อนี้ครับ
ตลาดนัด
ไปย่างตลาดไปพ้อเนื้อพอดี
อ๋อก็เลยคิด
จัดซะ ตับ
อยากคิดอยาก
เนียน
คิดอยากแนวกินแซ่บๆมื้อนี้มีหยังกับแหน่ผักกับเฮา
โอ้ผักมื้อนี้สวนหนึ่งครับ
มีหยังแหน่
หลายอย่าง
อ่ะ
นี่
อิหยังเขาเอิ้นนะ
วาซาบิอีสาน
วาซาบิอีสานเขาเอิ้น
ผักกาดหิน
ผัก ผักกาดหินนะครับ
กาดหินบ้านเฮาครับ
แล้วก็ นี่พี่น้องขาดบ่ได้เลยบักแตงนะครับ <laughs> ของมักจ่าเทียมกระเทียมนะครับ พี่น้องกระเทียมนะครับ แล้วก็ลูกโดดพริกโดด
หมากมะระขี้นกก็มีครับ
อ่ะมะระขี้นก
ขาดบ่ได้นี่
อ่ะแล้วก็
เพิ่มความขม
โอ้ขมอำลำ
อันนี้แก้วเฮ็ดของกันแล้วครับ
ได้หยังแหน่ใจแจว
แก้วขี้เพี้ยขมๆ
ขี้เพียคือเก่าน้องอายเนาะ
ครับมาใส่เลยเฮาบัดนี้
อ่ะข้าวเหนียว ข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเก่าพี่น้องหนึ่งเฮาก็แล้วนะครับอ่ะแซ่บๆกันพี่น้องมากะนะครับ
โอ้ตับแหมสดขนาดว่า
กะเฮ็ดแนวกินแซ่บๆสู่พี่สู่น้องกินนะครับอยากกินหยังก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับพี่น้องครับเดี๋ยวมื้อหน้าสิพาไปตำบักหุ่งนะครับกลางแดด
โอ้ย
<laughs> นะครับตำบักหุ่งกลางแดดฮ้อนๆนะครับเผ็ดๆนะ
เอ้าลืมน้ำหมักตูม
เอาเอาเอา
โอ้ยว่าอยู่คอคือเป็นแห้งแห้ง
ก่อนนะครับก่อนกินนะครับชิม
น้ำหมักตูมจักหน่อยครับ
สุดยอดแซ่บ
มาบาดนี้
ลองข้ออะไรได้บาทที่นี่มามาพี่น้องแซ่บๆกันครับแซ่บๆขาดบ่ได้เด้จ่าเทียม
ซอยกัน ตับสดๆ
จ่าเทียมขาดข้าวเหนียวบ่ได้ครับพี่น้อง <laughs> นะครับอ่ะบรรยากาศยามค่ำๆเนาะอยู่คือเก่าครับพี่น้องอยู่คอกไก่
บรรยากาศ
นะครับ
ฝนตกของกระเซ้าครับว่าหั่น
อืมตกแห้งเด้ตกแห้งเติบอยู่อากาศเย็นดี
พายุ พายุเข้าว่าสามสี่มื้อ
พายุเขาอ่ะมาแซ่บๆกันพี่น้องครับอาโจหั่นแล้วไป
เอาใส่เลย
หั่นเนื้อแน่หั่นเนื้อแน่หั่นได้ตับเลย
เอาไปทีละแนวนี่ล่ะอืมตอนนี้ใหญ่เลย
ไปย่างตลาดนัดกันพี่น้องย่างแล้วก็เห็นเนื้อโอ้ย
คืองามแท้ว่าเนื้อแหมไปจัดซะครับคุณน่ะโอ้
เออ เนื้อแดงดีฮะ แผ่นงามๆเลย
สีชมพูอองต้องเนื้องัวน้อยเนาะ
พลอยๆ
อืมแบบยาวๆเลย
นะครับ ใส่ก่อนเลยบ่ถ่าจ่าโจนะพี่น้อง จ่าทิมบ่ถ่าเลยเด้อนะครับ ยัดเขาเลยนะครับ ปั้นใหญ่ๆเลยพี่น้อง กลืนน้ำลายน้ำ
อ๋อ เป็นแผ่นใหญ่ๆนี่ล่ะ
ซิมแจวกันนะจ่าโจ
เอา
อ๋อแขนออกเนี่ยอีสายเนี่ย
ครับ เอา
<laughs> อ่ะ
อีสานคือกัน
เอาเหนียวปั้นใหญ่ๆพี่น้องครับ ใส่เลยคำแรกอิ่มคำเดียวอิ่ม
เอาสิได้กินนำบ่ล่ะ
คำเดียวเมื่อเลย
สิบ่อิ่มก่อนน่ะติ โอ้
แจ่วกับแจ่วผู้กอง
ขมอำลำแม่นเนาะ
อืม เสียไปแล้วสามสิบกีบนั่นไหมเนาะ
อืมหมดพะนะ เอาแล้วเด้อบัดนี้
อืม
อืม ตามด้วยวาซาบิอีสาน เขียวม่วง
สดบ่ข้างหน้า ตับ
สดขนาดเบิ่งดู ลองตับเบิ่งกันนะบัดนี้
โอ้ แซ่บเลยว่ะ อือ ตอนใหญ่ๆนะ
อืม
ตอนหน่อยหลาย
ใหญ่ปานนั้นล่ะ
ข้าวเหนียวปะ
อืมได้ปั่นกันนะ
เอามาข้าวเหนียว
โอ้เหนียวสมชื่อว่ะ
ครัวหวานเลยดีกว่า
ข้าวไหม้มา ข้าวเหนียวมันต้องโปะดิ
ดูสิ
ซูชิอีสานดิ
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
นี่ โปะข้าว อืมแกงหวานดีเนาะ
อืม
เอ้า มีดไปไสล่ะ โอ้พี่
เนื้อสดๆผสมพี่สมองกินครับมื้อนี้ บรรยากาศก็ ฝนตกมาก็เช้านะครับเย็นดีมื้อนี้พี่น้อง
พุ่นน่ะเสียงอึ่งฮ้องก็มี
<laughs> ตดเนาะ
ไต่อึ่งจักหน่อย
หาน้ำบักตูมกินก่อนนะ ลองคอ ไม่ใหญ่
อ๋อบาดนี้นำ นะบาดนี้
สดๆครับพี่น้อง สดๆครับ <laughs>
สดเนาะนิ่มเนาะ
อืม
หวาน อืม
นั่นไหน
อืม ลูกโดดบ่
อืมยายายา
อืมบ่เผ็ด
นั่นน่ะ ปากโปเด้อ
สดๆเนาะ คันลวกมันก็สิเหนียวเนาะ แล้วแต่ผู้มักล่ะวะ บางคนก็บ่กินดิบเนาะ
ฝนมาอีกแล้ว
ลงเม็ดอีกแล้วบ่
อืม
อืม
โอ้
ม้วนใส่เลย หอม
อืม
อืม
<laughs> อิ่มไปได้บาท
มาแล้วมันทำไงล่ะ
หนึ่งเขาไปหลายโพดนี่กินบ่เบิดนี่
โอ้ยหนึ่งไว้กินมื้อน้ำเนาะ
เห็นบ่
สองสั้นดิบัดนี้
ฮอฮอฮอ
ตับกับเนื้อใส่กันเลย อ๋อวาซาบิอีสานคือเก่านี่ล่ะ นี่
ตรงตรง เออ
อืม
ทำไงฮะเนาะ
เต็มปากอันเนี้ย กระเทียมตาม
นั่นไง
โอ้ คักเนาะ
อืม แห้งเลย
บรรยากาศฝนตกลิ่นๆพร้อมบัดนี้ สิบ่ได้ไปไต่อึ่งบ่เฮาจักหน่อยนี่
ไปกันแล้ว บิ่งอึ่งสู่พี่น้องกินนะพอมื้ออื่น
ดับข้าวจักหน่อยกันนะ
หน้าตึงเลยนะ น้ำอันนี้ กินบ่มีน้ำแข็งนี่หน้าหน้าตึงเลย
น้ำบักตุ่มเนาะ
หน้าตึงเลย
ตุ่ม มักโดนเนาะ
ดันมาแล้วเนี่ยอืดได้บาดที่นี่
ซีมมันกันนะบัดนี้ โอ้แก้วขมดีขนาด
แซ่บเนาะ
ขมลำ
บอกสูตรพี่น้องเนี่ยใส่หยังเนี่ย
โอ้สูตรมันยากอิหยังคือเก่าล่ะ ขาดบ่ได้ก็คือขี้เพี้ย
บักพริกข้าวคั่วผงชูรส
อืม
นะครับ เพีย เนาะ ก็คนซิมเบิ่ง
นี่
โอ้
เพิ่มขม
หอยมันหวานเลยเขาว่า
อืม
เนื้อพออยู่เนาะเนี่ย
ตับหวานสมชื่อเนาะ
อืม
อืม
ใส่มะระเข้าไป
จุยเกี๊ยวความ
อืมเพิ่มความแซ่บ อือ
อืม
เฮ้ย อืม
ผมตายเปล่าเรื่อง
ฟินบ่
อืม
ฟินเนาะ
กรุบกรุบดีขนาด โอ้ยอีสายไม่เคี่ยงเดี๋ยววะ
ว่าบักแตง
เมื่อไหร่วะ เตียงบ้านดีวะ
อย่ามา
อืม
เอาพริกใส่อีกนะ
อืม
เอา
อืม
โอ้เนี่ย
ไม่กิน
อืมนี่หรอ กูมัก
จิกอ่อนเถอะ
อืม อืม
มาเผ็ดพันนี่ก็ได้วะ
เอาเฮ็ด
นี่
อืม เฮ้ย
<laughs>
บักพริกบ่เผ็ดตั้งแต่ยังปากโป
ว่ามันแซ่บเนาะ
ว่าแต่ตัวอย่าเล่นกับมันนะพริกอ่ะ เอาใส่เข้าไป บอกแต่ตัวอย่าไปเล่นกับมันบักพริกอ่ะ กินไปกินมาให้พี่น้อง อืม ดับเผ็ด
มาแล้วจะย่อง
<laughs> น้ำตาไหลเอาจังหน่อยป่ะ